สวัสดีครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ้าวเรามาดูเรื่องการทำบุญนะครับก็ต้องขออภัยที่ห่างหายนะจากช่องเนี่ยไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูกันเนาะ สำหรับเดือนนี้เนี่ยชาวราศีเมษจะทำบุญนะอะไรดีนะให้มันได้ผลที่ว่ามันน่าสนอกสนใจกับชีวิตนะครับอ่ะบางคนบอกแหม ช่วงนี้เนี่ยนะติดขัดนะครับในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจต่างๆนานานะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคืบหน้าว่ะจารย์นะทำบุญอะไรดีนะครับนี่นะก็บอกว่าทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าของเล่นเด็กนะหรือว่าพวกเด็กอ่อนนะครับนะเด็กเล็กๆนะครับอันนี้ในภาพเนี่ยเป็นเด็กโข่งไปสักนิดหนึ่งก็ต้องนะทำใจนะครับ <laughs> ภาพเด็กอ่อนไม่มีนะเปิดไพ่มาได้ใบนี้นะครับใครอยากค้าขายให้มันโฟโฟนะค้าขายให้มันดีๆนะครับก็เลือกที่จะทำบุญเกี่ยวกับเด็กอ่อนนะครับนะถือได้ว่าโอเคนะถัดมาบางคนบอกแหม เงินมันไม่ค่อยโฟลนะเงินมันไม่ค่อยมีอะไรที่ว่ามัน ให้ตื่นเต้นนะครับหรือว่าให้มีเงินอะไรที่ว่ามันสดใหม่เข้ามาในกระเป๋านะก็บอกว่าชาวราศีเมษนะแนะนำเขาบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเมื่อกี้ในเรื่องของเด็กอ่อนเนาะบ้านเด็กอ่อนพญาไทนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้การศึกษานะอาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะทุนการศึกษาหรือแม้แต่คนที่ อยากจะร่วมนะทำบุญบวชพระบวชเณรนะก็ถือได้ว่าดีนะครับอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นบุญที่บอกบางคนบอกแหมช่วงนี้นี่ คนในครอบครัวนะหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะ มีความสุขสักเท่าไหร่วะอาจารย์นะครับโอเคผมก็พอเข้าใจเนาะนะครับเขาบอกว่า เพราะเราเนี่ยนะขาดในเรื่องของแสงสว่างนะครับของชีวิตนะก็แนะนำว่าจะไปถวายในเรื่องของ อ่า ค่าไฟนะครับหรือว่าไปเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะเออมันก็แค่ยี่สิบบาทนะครับ นะซื้อน้ำมันสักขวดหนึ่งนะจากทางวัดนะครับเขาก็เอาไปเวียนนะเราก็รู้สึกดีชีวิตเราก็ดีนะครับยังไงก็อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับชาวราศีเมษนะที่คิดว่าอยากจะไปทำบุญทำกุศลนะครับเพราะว่ามันก็ใกล้วันวิสาขะมาแล้วนะครับนะอีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เป็นวันพืชมงคลนะก็โอเคสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็ยังมีเวลานะครับจริงๆก็ทำได้ถึงสิ้นเดือนนะหรือว่าต้นต้นเดือนหน้าเลยก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับสะดวกวันไหนก็ทำวันนั้นนะครับสะดวกโอนทำบุญเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะครับอ่ะ ขอบพระคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมนะครับ